โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวัน สาวลาวคือเก่าเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็พี่แหละทุกคนเลย มาบ้านน้องพัดเนาะ โดยก็คือซึ่งมื้อนี้ก็มา แจ้งข่าวดีเรื่องของน้ำของในเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พอดีว่า ตอนนี้ก็ คือ สิเข้ามาถามสร้างเนาะพอปกติก็ โดยพอปกติก็ ทางสาวมุกดาก็บ่ค่อยรู้เนาะว่าค่าสร้างอยู่พี่มันราคาเท่าใดแล้วก็ อยู่บ้านดงบักแงวหาทางสาวมุกดารู้แล้วเพราะว่าเฮ็ดอยู่พู้นมาก็หลายหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่อยู่พี่หั้นบ่รู้ว่า ราคาสร้างเฮ็ดห้องน้ำนี่ห้องหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าใดเนาะก็เลยมื้อนี้สิ เข้ามาถามรายละเอียดเบิ่งเนาะถ้าว่าตกลงปลงใจราคากัน กับค่าสร้างแล้วก็มื้ออื่นทางสาวมุกดาก็สิ เอาอุปกรณ์เข้ามาเลยเนาะโดยไปซะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เอาสบายดีเด้อบ่าวทา
โดยสำบายดีโดย
ผู้บ่าวขึ้นใหม่บ่นี่ฮะ
ไปเสริมหล่อมาใหม่
เด้อเสริมดอกกันรู้ทั้งหน้าทั้งตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดยเรื่อง
โต
มันหกแฮงนะสมมุติเอ้ย
หกแฮงบ่โจรบ่
แม่น บ่แม่นว่าโจมัน
ฮะ เอาหกก็ต้องเป็นโจรได้สายโจรได้แต่เก่า
บ่ให้มันเกลี้ยงมันก่อยหน่อยหนึ่งนะ
เออสมพอจัง
โดยโดย
ขอผู้บ่าวมาทางไหน
คิดว่าเจ้าบ่ให้ข้อยตามหลังเฮ็ดแนวใด <laughs> โด่
แม่นบ
ย
ข่อยแหล้วอยากอายเจ้าบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เนาะ
โตขอผู้บ่าวมาทางใดเด้นี่วะ <laughs> มุดลงดินเลย
โดย คืนนี้ข้อยสิไปอยู่ไสเด้นี่ โดยโดย
เด้อ
มื้อนี้ก็เอาได้สมุกไว้
ฮะเอายังน่ะ
พาไปขนข้าวแล้วนี่มืดฟ้ามืดฝนมาได้เด้นี่
เอาเจ้ายังสิพาข่อยไปค้นข้าวอยู่บ่ซะ
อ้าวข้าวยังเหลือคงครึ่งไร่พู้
ธงเครื่องให้
นี่
สรุปแล้วเครื่องให้หรือธงเครื่องให้
ครึ่งไร่นะ
เออเจะอย่าย่านผู้ใดเว้านำหือ
โดยโดย ย้านเฉพาะย้านว่า
เออ
มืดฟ้ามืดฝนมาเลยโอ้ยข้อยน่ะนบนั่งนบเดี๋ยวนี้
โดย โดย
ย้านฝนตกห้ามเข้า
โอ้
เกี่ยวแล้วบัดยังปั่นสมุกโอ้ยทรมาน
โดย
โดย
ไปซะเดี๋ยว
โดยโดยเพิ่นอยู่อยู่บ่ไปเบิ่งอยู่คือสมอยสมิงอยู่
สิ ฮะ จังว่าแหล้วบ่าวไทยผู้มาก็เย็นเซยว้อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามลมยามหนาวเนาะ
เนาะบ่ โดยโดย
ก็รักษาสุขภาพตัวเองเด้อบ่าวไทยเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย สำบายดีโดย
อ้าวซั่นเจ้าคือสิอยากให้ข้อยไปเลยเนาะสำบายดีเพิ่นเลยอ้าวเจ้าบ่ไปนำข้อยบ่
โดยโดย ฝนก็ตกแล้วเด้อนี่ ไปก่อน
ไปนำกันเด้อไปเว้าเรื่องของน้ำของในเด้อเฮากะ
โดยโดยเอาไปโลดไปโลดเจ้าน่ะ
ไปนำกันนี่นะไปพาข้อย
เดี๋ยวค่อยไปหาเข้าห้องน้ำห้องในก่อน
บ่ต้องไปพาข้อยไป
อ๋อ
พาข้อยไปเจ้านะ
โดย
<laughs> เพิ่นลี่อยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอา
โต
อ้าวก็ทำหน่อยทำใจ
กระท่อมน้อยทำใจบ่
โดย
โตสบายดีเด้ออีหล่าทางซองเนาะ
เนาะ
โดย เบิ่งนี่มาให้เอ้ยนี่
หมามันเต้ายังเป่งๆอยู่นี่
โดย ฮะ เจ้าคือตาดีแท้บ่ท่าเจ้ามาแล้วเจ้าบ่ได้เบิ่งหยังเนาะโอ้มีตำตอมเต้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตบ่ได้ไปทางใดบ่อีหล่ามื้อนี้
แม่นบ่ได้ไป
บ่ได้ไปทางใด
โดย
โอ้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮาก็คือสิแล้วเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นเพิ่นแล้วหมดแล้ว
เลือกส่วนเรียบร้อยแล้วเนาะ
เป็นจั่งใดอีหล่ะเพิ่นอันมาเฮ็ดให้แล้วบ่น้ำใน
โดย
มาแล้ว
แม่น
โตมาได้บ่ท่า
อืม
มาเพิ่นมาเจาะมื้อใดหะน้อง
เจาะเมื่อวานนี้
วานนี้โอ้สดๆร้อนๆจั่งใดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ
ไปเดี๋ยวพาเอื้อยไปเบิ่งดูหะเพิ่นเจาะอยู่
เห็นหยวมบ่อีหล่ะคือใส่ลายเอา
แม่ เฮ็ดหยวม
โอ้เฮ็ดยวม
ใส่ก็ใส่เบิ่งอยู่น่ะ
ใช้พาไปเอื้อยไปเบิ่งดู
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยมาข่อยหาเดียวเราบ่เห็นบ่ท่าจักอยู่ทางใด
ไปจ้ะ โดย
โห ทางใดบ่ท่า
ฝนสิตกแล้ว
ฝนก็ตกสมุกเอ้ยเนาะ อืม
โอ้เพิ่นเจาะอยู่พี่อันนี้เนาะ
โดย
ใช่น่ะมีหยังคือเป็นแนวนั้นน่ะนะ
<laughs> เมื่อวานนี้เพิ่นเมื่อวิทย์แล้วยวมออกน้ำแดงอันเด้แล้ว
โดย
จักอีหยังมันหลุดละข้างในแล้วเมื่อเช้านี้เพิ่นมาเบิ่งให้ เพิ่นว่าเดี๋ยวไปซื้ออุ้ปกรณ์แล้วมื้ออื่นสิมาเฮ็ดให้ใหม่เด้อเพิ่นบอก
โอ โอ้คิดว่าเจาะแล้วเป็นแบบนี้อ้าวมันคือเป็นแนวนี้มันสิใช้ได้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ <laughs> เมื่อวานนี้ใช้ได้อยู่
เออเท่าใดนี่น้องเพิ่นเจาะนี่
ได้ยินเอื้อยแก้วเพิ่นบอกว่า4,500
โอ้โอ้ธรรมดาเนาะบ่ท่า
โดยโดย
ถูกเนาะอยู่พี่เนาะโอ้4,500พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้คือว่าแหละแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะแต่ละหมู่บ้าน
คือทางอื่นนี่เนาะสมมุติเขา
โอ้ยทางอื่นนี่6,000พุ่นได้บ่ท่า
บ้าน บ้านนาสนุเนาะแพงแท้เนาะ
โดย 7,000
6-7,000 ขึ้นไป
6-7,000พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นเนาะ อันนี้ก็มาสดๆร้อนๆเอ้าคือ
โดย
มาเจาะอยู่พี่สายนี้ล่ะ
โดยตอนแรกน้องว่าสิเจาะทั้งหน้าบ้านและแม่ใหญ่กับน้าบ่าวเพิ่นเลยบอกว่าเบิ่งมันบ่งามเพิ่นว่าก็เลยอยากให้มาเจาะข้างหลังเพิ่นว่า
คือบ่เจาะดินแล้วทางพุ่นนี่แหละ
อืมเพราะว่ามันบ่แม่นหยังนะน้องหล่าแบบว่า
ทางพุ่นมาขามเลย
ดินอันนี้เขาบ่ได้แม่นดินไทเจ้าหรอวะ
แม่นเป็นดินของแม่ใหญ่ในเรือนเพิ่น
อันเป็นพี่น้องเดียวกันบ่
แม่ใหญ่แบบเรือนหญ้าแท้
โอ้
แล้วกับน้ำบ่าวเพิ่นก็เลยมาบอกผู้สร้างเพิ่นน้องก็เลยว่าให้เจาะข้างหลังแล้วเพิ่นว่าบ่ให้มาเจาะทางนี้เพิ่นว่าทางนั้นแบบมื้อหน้ามื้อในถ้าได้เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่าเลยบ่อยากให้เจาะใกล้
อื ม แม่นๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งเทื่อเฮ็ดห้องน้ำอาจจะได้
แม่น
เฮ็ดอยู่หั้นเนาะเพอเป็นแต่ว่าอัน
โดย
โอ้อยู่ในนี่เนาะแต่ว่ามันบ่แม่นดินของน้องพัดแม่นบ่
โดย
ดินของแม่ใหญ่
โดย
แม่ใหญ่นี่มีผู้ใดเลี้ยงเพิ่นในนี่
บ่มียังบ่มีผู้ใดอยู่กับเพิ่น
อ๋อยังบ่มี
เพิ่นอยู่โดย
คันคือว่าตอนนี้ก็มันบ่เป็นหยังดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ย้านบ่แม่นหยังย้านทางตาบ่เห็นอนาคตภาคหน้าเนาะแบบว่าเราบ่ได้เจาะใส่ดินเราเอง
โดย แม่น โดย
โอ้ บ่แม่นว่าดินนี่ตีนเสานี่บ่แม่นดินเพิ่นไปจักแม่นบ่อีหล่ะ
พอดีกับตีนเสานี่เลย
หาตีนเสาไปเลย
โดย
โอ้ โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังคา เพิ่นเฮ็ดเรือนแล้วก็โห ทับกันเลยเนาะ อืมแต่ดินนี่ผัดเป็นดินของแม่ใหญ่ของย่า
โดย แม่น
โอ้ สามารถพี่ก็ได้อีหล่าเนาะ
โดย
อ้าวจะเฮ็ดหยังน่ะบ่าวท่า บ่ เฮ็ดหยังอะน่ะ อ้าวเจ้าคือนางแป้เอเล่แท้น่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดห้องน้ำได้ไสล่ะเฮ็ดอยู่ไสซะนี่
ห้องน้ำบ่เพิ่นละว่าสิเฮ็ดบ่อนพู้
ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไสอีหล่ะพาเบิ่ง ไปเบิ่งดูบ่อนที่ว่าจะเฮ็ดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพราะว่าสร้างไหลเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ บัดนี้สิมาเบิ่งบ่อนห้องน้ำบัดนี้เนาะ
<laughs>
อยู่ในช่วงไหนล่ะ
ว่าสิเฮ็ดหม้องนี้
ฮิ
โดย
โอ้ ช่วงนี้บ่
แม่น
ดินเฮามันฮอดอยู่บ่พี่น่ะอีหล่ะ
นี่บ่
โดย
น้องก็ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
แม่น แต่ได้ยินแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมาบอกว่า
<laughs>
ให้เฮ็ดฝั่งนี้แต่มื้อที่แทกดินน้องก็บ่อยู่
เอ อ โอ้น้องเตี้ยเด้ซะ
น้องเตี้ยก็บ่ได้อยู่
โอ้บ่มีไผอยู่จักคนเลย
แม่น
มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นแทกกับพ่อบ้าน
โดย
กับทางสาวบุญเพิ่นแม่นบ่
แม่น
แล้วอัน อีหล่าพอฮู้บ่ ลงกว้างของดิน
ยังบ่รู้เลย
เมื่อนั้นคันจำบ่ผิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นสาวบุญมาว่า ค่ารัก ตัวนั้นเนาะ
โดย
มาพี่น่ะ23เด้อีหล่าเอ้ย
บ่
23เมตร บาทอัน ข้างนี้นั่น มาพี่มีแต่20เมตร
แต่ฝั่งนี้มันคือกว้างกว่าฝั่งนั้นเด้
<laughs> เอื้อยก็ยังเบิ่งดินอยู่
แต่พูดว่ามันสิฮอดไส
เออเอื้อยก็ยังว่าเบิ่งดินอยู่เพราะว่า อันนี้หั้นแม่นดินของเพิ่นแม่นบ่น้อง
แม่น
บัดค่าลักตัวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ดักแกแดทางหน้าเรือนน่ะเนาะอันนี้เนาะลักน้อยๆนะ มาพี่ผัด ฮอด23เมตรเสยเนาะ
โดย
โดยว่าทางหน้ามันสิยาวกว่าบ่น้อง มันสิยาวกว่าลักตัวนี้บ่ เพราะว่าจากลักตัวนี้มาพี่น่ะ มีแต่20เมตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย20เมตรมันก็ มันสิตกอยู่ประมาณพี่นะพี่แถวต้นขามนี่ได้อีหลาย แต่เอ้ยเบิ่งได้
มันสิฮอดแต่แถวนี้เนาะ
<laughs> แม่น คือสิอยู่ในช่วงนี้แหละนี่ แต่บ่อันนั้นอย่างหนึ่งหั้นแหละเนาะอันน่ะห้อง ก๊อกน้ำเจ้าน่ะ
โดย
ไปเฮ็ดดินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่แรกว่าเคลียร์ ให้เจาะใส่ดินเราก็ บ่ถือคือเก่าเนาะไปเจาะใส่ดินของแม่ใหญ่บ่
โดย แม่น
เป็นดินของแม่ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่แรกก็ว่า ให้น้องเพิ่นเจาะแถวทางหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แนวใดก็อย่ามันเนาะให้อยู่ในดินของตัวเองเนาะ
โดย
เพราะว่าย้านที่สุดคือภายภาคหน้าเนาะแบบว่าลูกหลานหรือว่าไทโตเอาลูกเอาผัวไปเนาะย้านบ่ถือกับลูกหลานเพิ่นหั้นนะ
โดย
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแต่ว่ามันก็เว้าเผื่อไว้ซื่อๆอันนี้นะ
โดย
ตีนเสาเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังอีหล่าเพิ่นเอาห้องแบบนี้บ่นี่
แม่น
โตเฮ็ดเป็นตาย้านแท้เนาะ ลมมาคือแต่ย้านมันไปแท้บัดลมแรงๆนี่
บัดลมแรงมันก็ติงอยู่เดะ
กลัวบ่
แม่น
โตเฮ็ดเป็นตาย้านกะด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ผ้ากระจาดเก่าตั้งแต่อันพ่อแต่แม่แล้วบ่เนาะ
แม่นอันนี้แต่โดนแล้ว
ตัวใหม่เด้ซั้น
เด้ตัวใหม่ฟังนะ
โอ้หากะมาเฮ็ดนี่บ่ตัวใหม่นี่
แม่นหากะใส่หั้ง2-3 มื้อ
อ๋อ โดย ก็ที่แรกว่าสิ มาเบิ่งเรื่องเฮ็ดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
คันว่าน้องพัดว่าอยู่ในช่วงนี้เอ้ยว่าย้านบ่ได้เด้เนาะคันว่าข้างนี้มัน20เมตรหนึ่ง
โดย
เพราะว่าข้างนั้นคัน23เมตรก็ยัง คือยังสั้นกว่าตัวนี้หั้นนะ
แม่น
เนาะ
นี่น้องก็ยังงงอยู่เลยว่าฮอดไสเดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเทื่อว่าฮอดไสเพิ่นแท้งหั้นนะ
เรื่องบ่แม่นเพิ่นเขียนผิดบ่ เออ
แต่เพิ่นก็
พอสมบัตินี่แทนที่คือสิแม่นทางนี้แท้เนาะ
แม่น
23หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าส่วนนี้หั้น มันคุ้มกับดินเพิ่นแล้วหั้นนะเพราะว่าเลยมาส่วนทางนี้นั่นมันยังเป็นดินของแม่ใหญ่ของน้องพัดเนาะ
โดย โดยเพราะว่าน้องก็มาฮอดแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วแหละแล้วก็ มื้อต่อมาเพิ่นก็เลยบอกว่ามื้อหน้ามื้อในถ้าอยากเฮ็ดห้องน้ำก็เพิ่นชี้มาทางนี้เพิ่นว่าติดกับสวนผักเด้อเพิ่นบอก
อ๋อติดกับสวนผัก
เฮ็ดทางพุ่นน้องก็เข้าใจว่าดินฮอดที่
<laughs> โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าแล้วเราบ่ได้อยู่แท้กับเพิ่นเราก็บ่รู้เนาะ
แม่น
นี่แหละเพราะว่าคือ จุดสำคัญเลยนะน้องเอ้ยสิบอก
โดย
เวลาเอื้อยไปเฮ็ดเนาะ
โดย
คือเอื้อยก็อยากให้หมู่โตได้แม่นบ่
แม่น
เอื้อยก็อยากให้มันอยู่ในช่วงที่ดินของโตหั้นนะ
โดย
ถ้าว่ามื้อหนึ่งเราเฮ็ดพลาดขึ้นไปแล้วมันครึ่งหนึ่งดินเราครึ่งหนึ่งดินเพิ่นแหละเอื้อยย้านอนาคตเลยเราสิได้ทุบห้องน้ำคือตอนนี้หั้น
โดย โดย
เบิ่งว่ามันสิบ่มีหยังแม่นบ่พอมาถึงเราต้องเพราะว่าอนาคตนี่มันบ่แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานไปเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็บ่ได้ใช้ลำปีสองปีเนาะ
โดย โดย โดย
ตลอดเลย <laughs> จักสิว่าจักปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคันได้เฮ็ดก็10ปียังบ่ได้ม้าง
แม่น โดยแม่น
เนาะ นั่นแหละเพราะว่าเวลาเราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราต้องมีสติที่สุดเนาะ
โดย
เพราะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดขึ้นมาเราต้องให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของดินเราเด้อน้องเด้อ
โดย
มีแต่ว่าจั่งใดก็อย่าเนาะ มีแต่ว่ามื้อที่เอื้อยพร้อมเอาอุปกรณ์มาให้ช่างเพิ่นลงมือเฮ็ด
โดย
เราก็สิได้มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่ามันตกไสหาไสเนาะก็ถ้าถามทางแม่ใหญ่เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นทางสาวบุญเพิ่นเว้ามื้อนั้นน่ะข้างนี้นั่น20เมตรเพิ่นว่าเนาะแต่ข้างนี้หั้น23และทางหน้านั่น10เมตรทางหลังนี่มีแต่7เนาะ
โดย โดย
แต่บัดนี้หั้นเพราะว่ามันเบิ่งแล้วผัดทางนั้นว่ายาวกว่าทางนี้ผัด มันผัดดินมันบัดคุงแต่ซ้ำนั่นเนาะ
แม่น
บัดอันโตทางสั้นบัดยังคือสิเจ้ยมาฮอดพี่หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ยังงงอยู่ <laughs> ก็ยังบ่เข้าใจกับตัวนี้ปานใดเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ทางลาบ่าวเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะ
โดย
ก็พอดีว่า สิว่าจั่งใดล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะนัดกันว่าสิมาตกลงเรื่อง เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
ว่าค่าสร้างเพิ่นเอาเท่าใดเนาะทางสาวมุกดาก็ตอนโทรไปบัดบ่ได้เปิดคลิปเนาะ
โดย
เราก็ได้ลมกับเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นทางของละบ่าวเจ้าบ่อีหล่ะ
โดย
ละบ่าวเจ้าเนาะ
แม่น
เฮ็ดซ้ำของ สาวแหล่บ้านนาเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าห้องซ้ำซ้ำของ สาวแพรวาเนาะ2คูณ25เพิ่นอยากได้ในราคา7,500เนาะน้อง
โดย
คันสุดๆมาก็ สิได้อยู่หว่าง7,000เนาะ แต่ว่าทางสาวมุกดาเฮ็ดน่ะมันสิถูกกว่าหั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาจสิอยู่หว่าง6,000 6,000นี่ก็บ่ฮอดซ้ำตอนนั้นเนาะ
โดย
หว่างสิอยู่5,000กว่า แต่ตีเผื่อไว้ก็ประมาณ6,000แต่นี่ก็เลย ยังคิดเบิ่งก่อน ถ้าตกลงสร้างได้ก่อน
โดย ถ้าถามเบิ่งหลายๆสร้างก่อนเนาะง่ายๆ
เพราะว่าตอนนี้ก็ โอ้มีหลายสร้างอยู่แม่นบ่น้อง
โดยแม่น
โอ้บ่แม่นมีแต่สร้างเพิ่นแม่นบ่
โดย
โอ้ ดีแล้วซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าก็แบบซี้แหละเนาะเพราะว่าเราไปบ้านอื่นเมืองเพิ่นเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านมันก็บ่คือกันเนาะค่าสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือจ้างเทียบเจาะน้ำเนาะ
โดย โดย
เท่าใดก็เพิ่นเจาะให้เจ้านั่นน้องละ
4,500
4,500คันคือเขตแถวเอื้อยก็บ่ได้อีกเด้บัดนี้
โดย บ่
เพราะมันสิอยู่ในช่วง5,000หรือ6,000 คือจ้างไป
โดย
บ้านนาสะโนดบ้านหนองโบเนาะพ่อแม่พี่น้องแฮงแพงเนาะ ขั้นต่ำเพิ่นยังเอา7,000เลยเนาะท่อธรรมดาเพราะว่าดินแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะ
โดย
แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นคือกันเพราะว่าสร้างแต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะ เพราะว่าอยู่พู้นมันก็ สิถูกกว่าเนาะอยู่พี้ก็ยัง ก็ถามว่าแพงบ่มันก็อยาก บ่แพงปานใดแต่ว่ามันก็เกินที่ว่าเราแบบเคยจ้างมาหั้นนะน้อง
โดย
ก็เลยว่าอยากต่อรอง เว้ากันเบิ่งก่อนหั้นนะ
โดย
ก็มีแต่ว่า จั่งใดบัดนี้ สร้างนะ อีหล่าสิไปหาเพิ่นบ่
แม่นตอนแลงว่าสิไปหาเพิ่น
อ๋อช่วงนี้เพิ่นไปไสซะ
เพิ่นอยู่ไร่อยู่นาตอนนี้
อ๋อไปไร่ไปนาเพิ่นยังบ่ทันแล้วข้าวซ้ำจักเนาะสร้างเราน่ะก็ได้
แม่น <laughs>
โดยเอ้าก็มีแต่ว่าคันคือว่าเจ้าไปมื้อแลงก็ มีแต่โทรหาเอื้อยเด้อ
โดย
โทรหาเอื้อยแล้วก็สิเว้าคำนวณห้องน้ำให้เพิ่นฟัง
โดย
แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดในราคาเท่าใดหั้นนะ ถ้าว่าตกลงกันได้ก็ คันว่าตกลงกันได้คันนัดแล้วเอื้อยสิเข้ามามื้ออื่น
โดย
แล้วเอื้อยก็สิเข้าไปสั่งอุปกรณ์มาไว้แล้วอุปกรณ์เด้ สั่งอยู่ไสเวลาอันเพิ่นเอาแบบมา เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน่ะ
สั่งแบบเอาเบอร์โทรเพิ่นแล้วก็สั่งให้เพิ่นมาส่งฮอดที่ก็ได้
โอ้แบบเราบ่ได้ไปสั่งอยู่ร้านบ่
แบบ แม่น
อยู่ไสหั้นน่ะเนาะ
อยู่บ้านนั่นมีเบอร์เพิ่นอยู่นี่เรือนหลังนี้เนี่ยเพิ่น
โอ
แบบเรือน้เอื้อยเพิ่นหั้นนะว่าง่ายๆแบบไผอยากสั่งก็มาเอาเบอร์นำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พู้น
โดยๆๆ อ๋อ อ๋อ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ว่าอัน คิดว่าเพิ่นสร้างมาแต่บ้านทางโนนยางพู้นบ่แม่นเนาะ เวลาเพิ่นสร้างน่ะเพิ่นมีแต่เอาพี่บ่ไผก็เอาพี่เบิดเลยบ่
แม่น แม่น
โอ้แต่แบบว่าเครื่อง อุปกรณ์เนาะพ่อแม่พี่น้องน่าจะครบเบิดแม่นบ่เนาะ
แม่น
พวกท่อพวกหยังครบเบิดเลยแม่นบ่
โดย
โอ้อะ ดีแล้วซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่า มื้ออื่นเนาะคันว่าตกลง ราคากันได้เนาะ
โดย
แล้วก็สิเว้ากับเพิ่นแล้วก็สิได้นัดเพิ่นไว้
โดย
และคันคือว่า มื้ออื่นเนาะคันว่าบ่ได้ไปทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เว้าบ่ได้เนาะ คันว่าว่างคันว่าบ่ได้ติดงานทางใดเนาะ
โดย
เอื้อยสิเข้ามาและสินัดทางช่างเพิ่น
โดย
และสิเข้ามาแล้วก็จดอุปกรณ์แล้วเอื้อยก็สิสั่งมาไว้เนาะ แล้วก็ให้ทางช่างเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเลย
โดย
แต่ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันตกลงเนาะเพราะว่าเรายังหาช่างบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องคือราคาต้นๆเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่7,000ถามว่ามันแพงบ่มันก็บ่ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า
โดย
เขตบ้านนอกเราก็มันก็เติบหนึ่งอยู่เนาะอีหล่ะ
โดย
โดยป่ะซะเดี๋ยวไปนั่งอยู่ตู้ปะ ก็งงอยู่เลยเนาะกับดินเนาะ <laughs> ทางนี้ผัดช่วงยาวมาพี่เนาะพ่อแม่พี่น้องผัดอันมีแต่20เมตรเนาะ ปัดช่วง พูนผัด23เมตรผัดคุ้งแต่หัวเนาะ หรือว่าดินทางหน้านี่มันบ่ซ้ำกันบ่หรือเซิงกันอยู่บ่
วายคักแท้ๆ
มันก็ซ้ำกันเด้เนาะ มันก็เซิงกันเด้เนาะ แต่ว่าตัวนั้นหัน23เมตรมันคือสั้น ไอ้มันคือสั้น
จักว่าเพิ่นเอาผิดบ่ แต่เพิ่นว่าติดตั้งเฮือนนางว่าหั้น23แต่ทางนี้น่าสิยาวกว่าทางนั้นแต่ว่า20เมตร
บัดตัว เอ้ยก็ว่ายังงงๆอยู่ เพราะว่าคันคือว่าอันทางนี้23น่ะคืออยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เพอทาง20เมตรเพอมันสิคุ้งหัวกับดินตัวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
หรือว่าเพิ่นจดผิดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ก็อย่าดอกเนาะมีแต่ว่ามื้อเราสิเริ่มเฮ็ดก็ ถามทางเจ้าของเรือนอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
อันคนที่ว่าเพิ่นแทกดินแต่ว่าทางแม่ใหญ่เพิ่นหั้นแหละ
โดย
เพิ่นไปไสซั้นนี่นะ
เพิ่นบ่อยู่จักเพิ่นไปไสบ่เห็นแต่เช้า
อ๋อ โอเคซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่สิประมาณนี้เด้ออีหล่าเด้อ
โดย
มีแต่ว่าเจ้าไปมื้อแลงก็นัดทางเพิ่นมา
โดย
แล้วก็โทรหาเอื้อยเด้อ คันคือว่าตกลงราคาตามที่ว่านั่นแล้วก็มื้ออื่นเอื้อยสิเข้ามาแล้วก็สั่งอุปกรณ์มาเริ่มเลยเนาะ
โดย โดย
แล้วน้ำก๊อกได้ซั้นมื้อใดเพิ่นมาแปลงให้ซั้น
มื้ออื่นเพิ่นว่า
มื้ออื่น
<laughs> เพิ่นว่ามื้อนี้ไปซื้ออุปกรณ์มาก่อนเพิ่นว่า
เออ มันหลุดบ่ท่อหลุดบ่
แม่นท่อมันหลุด
จักว่าใส่แล้วลืมใส่กาวไปจ้ะ
<laughs> จัก
<laughs> อย่าว่าซบๆๆลงใส่บัดตัวใส่บ่ใส่นะยันว่าลืมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออบัดนี้ก็เลยปะไปหั้นเลย
โดย
ที่แรกว่าหยุ่มสิเอาน้ำใสออกน้ำขุ่นออกบ่เออ
แม่น
เอาซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มีแต่คือเราเว้ากันเด้อ
โดย
โดยถ้าจั่งซั้นแล้วเอื้อยก็สิได้ขอตัวแล้วก็ ไปเวียกทางหน้าต่อเนาะแล้วพู้นแหละสิไปหาทางสาวจ้อยเพิ่นบัดนี้
โดย โดย
<laughs> โดยมีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะถ้าว่านั่นก็เอื้อยสิได้เข้ามาใหม่คันว่าได้เข้ามาก็สิได้บอกเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย โดย
โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้กลับป่าเด้อน้องเตี้ยเด้อโดยสำบายดีกลับป่าเด้อทางเอื้อยเด้อี
สบายด
โดย <laughs> อ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะท้ายนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะก็มีแต่ว่าพุ่นแหละถ้าว่าเราตกลงปลงใจกัน เรื่องทางสร้างได้เราก็สิ มาลงมือเลยบัดนี้เนาะตอนนี้ยังหาสร้างกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาท้ายนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจาก เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี